คั่วหนูนาหรือผัดหนูนานะครับผมใส่หน่อไม้ดองนะครับ เรารวนพอมันสุกนะครับผม เอาไปใส่จานไว้เหมือนเดิมนะครับผมเอาน้ำมันใส่ไปอีกรอบนะครับ เอาพริกแกงที่เราตำไว้นะครับ ลงไปเลย ผัดพริกแกงหอมแล้วก็ใส่หนูที่เราคั่วไว้นะครับ ใส่ลงไป หน่อไม้ดองนะครับผมใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำลงไปครับนิดหน่อย ชิมรสชาติเสร็จแล้วนะครับแซ่บอร่อยนะครับผม ครับผมใบกะเพรา ใส่ลงไปเลย ใส่หน่อไม้ดองนะครับ สูตรโคราชนะครับ สวัสดีเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วนะครับผมโอสายลุยนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูนะครับผม คั่วหนูนาหรือผัดหนูนานะครับ มาดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม นี่ครับชุดพริกแกงนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไปตำอีกทีในครกนะครับ มีกระเทียมมีพริก ข่าตะไคร้มะกรูดนะครับ นี่ครับผม ใบกะเพรานะครับ นี่ครับหนูนาที่เราสับละเอียดไว้แล้ว แต่เราเอาไปย่างก่อนนะครับ ย่างพอหมาดๆแล้วก็เอามาสับนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปคั่วอีกที นี่ครับ อันนี้ไว้โรยหน้านะครับผมใบมะกรูดกับกระชายนะครับ นี่ครับวันนี้จะเป็นสูตรใส่หน่อไม้ดองนะครับ สูตรนี้ไม่คาวนะครับผมเป็นสูตรที่ไม่คาวนะครับ ไม่คาวแน่นอน 100% ส่วนประกอบของเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลานะครับผมผงชูรส รสดี แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ เพื่อความกลมกล่อมนะครับผมมันใส่นิดหน่อยนะครับ นี่ครับ เรารวนพอมันสุกนะครับผมเอาไปใส่จานไว้เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตำพริกแกงนะครับ นี่นะครับผม เราเอามาพักใส่จานไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาตำพริกแกงต่อนะครับ ตำเองมันจะหอมนะครับ นี่ครับใส่ลงไปเลย เราตำเองมันจะหอมนะครับผม โอเคครับนี่ครับผม พริกแกงของเรานะครับตำเสร็จเรียบร้อยนี่ครับ ก็เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกันเลยครับเตรียมตัวผัดเอาน้ำมันใส่ไปอีกรอบนะครับ เอาพริกแกงที่เราตำไว้นะครับ ลงไปเลย คนนะครับ คนให้คั่วให้พริกแกงมันหอมก่อนนะครับผม โอเคครับผม ผัดพริกแกงหอมแล้วก็ใส่หนูที่เราคั่วไว้นะครับ ใส่ลงไป โอเคครับผม ก็คั่วจนหนูนาเราสุกแล้วนะครับ ก็นี่ครับ กระชายที่เราไว้โรยหน้านะครับโรยเทลงไปครับกับใบมะกรูดนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับหน่อไม้ดองนะครับผมใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำลงไปครับนิดหน่อย โอเคครับเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันเลย ผงชูรสครับใส่ลงไป ตามด้วยรสดีนะครับใส่ลงไปตาลครับนิดหน่อย ตามด้วยน้ำปลานะครับ โอเคครับผม ชิมรสชาติเสร็จแล้วนะครับแซ่บอร่อยนะครับผม ครับผมใบกะเพรา ใส่ลงไปเลย โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม คั่วหนูนาของเรานะครับ นี่ครับ นี่นะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับผม คั่วหนูนาหรือผัดหนูนานะครับผม ใส่หน่อไม้ดองนะครับสูตรโคราชนะครับผม แซ่บๆนัวๆครับ นี่ครับเมนูง่ายๆนะครับผม ไม่มีคาวนะครับสูตรนี้ โอเคครับ เรามาตักใส่จานกันเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผม หอมเครื่องเทศนะครับผมเราตำเอง หอม อร่อยแซ่บนัวนะครับมากินด้วยกันนะครับกับข้าวเย็นในวันนี้นะครับผมเมนูง่ายๆนะครับผม คั่วหนูนาหรือผัดหนูนาใส่ หน่อไม้ดองนะครับ หอมนะครับผม แซ่บๆโอเคครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณท่านเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโดยการกดติดตามช่องโอสายลุยนะครับกดกระดิ่งกดถูกใจให้ด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำ คลิปครั้งต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม รอติดตาม คลิปหน้านะครับจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไปแซ่บๆก่อนนะครับผม สวัสดีครับ